ไหมครับคือใครครับเขาคือเจ้าของบริษัทนะครับ Apple นะครับ สตีฟ จ็อบส์นะครับ มีคนวิจารณ์กันเยอะนะเรื่องความเก่งของเขานะครับว่าอารมณ์ก็ฉุนเฉียวเป็นคนที่เผด็จการ แต่เก่ง คุยกับใครไม่รู้เรื่องแต่ผมต้องบอกเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนนะครับเดี๋ยวท้ายๆถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวท่านสนใจเปิดวิดีโอฉบับเต็มนะครับมีซับไตเติลให้ของเขาให้ดูนะครับที่ฮิตกันทั่วโลกนะครับที่เขาพูด3เรื่องที่สแตนฟอร์ดปี 48 นะครับ เขาก็คือทำถูกต้องตาม เขาเรียกว่ามารยาทสังคมมาก่อนนะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมสตีฟจ็อบส์ทำได้เก่งและดังผมอยากเลียนแบบเขาบ้างใส่รองเท้าไนกี้ใส่กางเกงยีนแล้วก็เสื้อคอเต่าแล้วก็รวย วัยรุ่นพูดเยอะนะไปบรรยายนักศึกษาก็พูดเยอะ มันเป็นความเข้าใจที่ผิดครับผมยืนยันว่าผิดเลยรองเลยเข้าใจผิดจริงๆผมจะเอาพวกภาพมาเป็นหลักฐานเขาเป็นคนที่แต่งตัวดีมากคนหนึ่ง นี่ครับนี่หลักฐานนี่คือเขาเนี่ยครับตอนหนุ่มๆใช่ถึงเขาไว้หนวดแต่ที่นั่นเขาไม่ได้ถือสานะครับ ดูนะครับแล้วเขาก็เริ่มหาสิ่งที่เขารักใช่ไหมครับพอเขาไปเริ่มเป็นสิ่งประดิษฐ์อยู่ที่บ้านนะครับเขาก็เริ่มแต่งตัวอย่างนี้ละเริ่มมาแล้วครับ คือเริ่มทำได้ครับ นะครับนี่การคิดค้นคอมพิวเตอร์ Macintosh เครื่องแรกนะครับเริ่มมาคอเต่านะฮะ Revolution การแต่งกายของเขาแต่เวลาเขาออกงานเขาแต่งตัวอย่างนี้ครับ เหมือนกันเลยเมื่อกี้เลย กำลังสื่ออะไรครับกำลังสื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัจฉริยะของโลกนะครับเขารู้บริบทรู้ความเหมาะสมหมดเลยครับเขาจะไม่แต่งตัวแบบเดียวหรือทำตัวแบบเดียวในทุกๆที่ย้ำนะครับเขาจะไม่แต่งตัวหรือทำตัวแบบเดียวในทุกๆที่เพราะถ้าเกิดทำตัว แบบเดียวหรือแต่งตัวแบบเดียวในทุกๆที่ก็จะไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมโดยรอบโดยทั้งหมด ก็จะถูกใจคนกลุ่มหนึ่งและไม่ถูกใจกลุ่มหนึ่งแต่เขาถ้าต้องการเป็น smart ของมหาชนหรือคนที่รักของมหาชนยอมรับทั่วโลกแม็กอยากขายดี iPad สตีฟ จ็อบส์อยากขายดีเขาต้องเข้าหาครับ ให้โดยการให้เกียรติครับในการแต่งกายดูนะฮะนี่คือเขาครับ นี่ต้องเฉลยเบื้องหลังนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขามาแต่งตัวอย่างนี้นะครับ อยู่ดีเขามาแต่งกายอย่างนี้เลยทันทีดูนะครับ เริ่มนะครับเริ่มมาแล้วเพราะว่าเขาเริ่มเป็นเจ้าของกิจการแล้วกลับมานะครับไปตั้งบริษัท Next ที่ว่าทำเกี่ยวกับแอนิเมชันนะครับ Toy Story และสุดท้ายเขาก็เป็นอย่างนี้ครับก่อนที่เขาเสียชีวิตไม่ใช่เป็นอะไรนะนี่คือ Presentation ของเขา แต่ก็บอกว่าทุกๆคนไม่สามารถจะเป็นอย่างสตีฟ จ็อบส์ในตอนนี้ได้ทีเดียวคือเขาคือผู้ประสบความสำเร็จแล้ว successor แล้วปลายทางชีวิตแล้ว พอบางทีเราเห็นคนประสบความสำเร็จนะอาจารย์เฉลิมชัยเพิ่งได้ศิลปินแห่งชาติพอรู้จักใช่ไหมครับมันเป็นจิตวิญญาณวัด แล้วเราก็ไปแต่งตัวอย่างเขาแล้วก็วาดรูป นี่ฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าการสื่อสารเดี๋ยวจะขอฟังไอดอลจากทุกท่านแล้ว roadmap ของการพัฒนาตัวท่านไปเป็นสู่ไอดอลของท่านเช่นนะครับผมเนี่ยชอบมากๆเลยบุคลิกของคุณสัญญาคุณากรชอบสไตล์การพูดอย่างอาจารย์จตุพลชมพูนิชอาจจะคุ้นเคยรู้จักใช่ไหมอาจารย์เชน ผมจะพัฒนาตัวเองไงให้บุคลิกเหมือนคุณสัญญา นะครับเพราะผมใส่แว่นเหมือนเขา